วันนี้จอยพามาดูรถถังกันค่ะ ห่างหายกันไปนานนะสำหรับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit คันใหญ่ๆ Full Size แบบนี้นะคะ วันนี้จัดมาให้ชมกันเลย ด้วยสเต็ปยกหน้า แปด หลัง เจ็ด ค่ะ แล้วก็เซ็ตช่วงล่างเนี่ยจัดทรงด้วยร้านภูคาด้วย ก็บอกเลยว่าโหดมากๆ ไซส์ยางที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน บอกเลยว่าใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเดินดูรอบคันก่อนนะคะ ทั้งคันเนี่ยที่เราบิวแล้วก็จัดทรงขึ้นมานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชุดแต่งเหล็กรอบคันของเซตภูคานั่นเอง แล้วก็ช่วงล่างด้วยนะคะทำให้ออกมาดูใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เลย มามาเดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าคันนี้เขาทำอะไรกันมาบ้าง สำหรับ body kit ชุดนี้เนี่ยเราเอาไว้แต่งกับตัวของ Ranger ปีที่แล้วนะ แต่สำหรับตัวนี้ตัว Next Gen เนี่ยก็ทุกอย่างจัดทรงออกมาด้านล่างช่วงล่างเนี่ยได้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นในสไตล์ของตัว วี แปด นั่นเอง เดี๋ยวใกล้ได้ชมกันแล้วค่ะ ตัวเซตด้านหน้านะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ต้องกระจังหน้ากันชนด้านหน้าแล้วก็แก้มข้างค่ะ รวมไปถึงตัวฝากระโปรงด้วยที่เปลี่ยนเป็นตัวทรงเชลบี้ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนั่นเอง ไฟหน้าค่ะที่นำเข้ามาใหม่ก็คือเป็นไฟหน้าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลย คือมีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นตัว C แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในนี้เลยค่ะ แล้วก็ลวดลายการออกแบบนะ ก็เป็นสไตล์อเมริกาเลย ความกว้างที่ขยายออกมานะ ก็สังเกตได้จากตัวเสา A ของรถค่ะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นส่วนที่ขยายเพิ่มขึ้นมาทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่ขึ้น แล้วมันก็ไม่พอแค่นั้นอ่ะ รวมไปถึงตัวล้อที่ up size มาทำให้เราแบบดูเป็นบิ๊กฟุตเลยค่ะ ตัวนี้หน้ายางเขาอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เลยนะ ปกติเราใส่ไซส์กันใหญ่สุดก็ สิบสองจุดห้า ค่ะ คันนี้จัดเต็มเลยเป็นซีรีส์ยางตัว สามสิบแปด คูณ สิบห้าจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วตัว offset ลบถึง ห้าสิบเจ็ด เลย นี่ค่ะ ใหญ่ๆเลยทำให้ตัวรถเนี่ยเขาดูบุกบึน แล้วก็ดูเป็นเหมือนคนเล่นกล้ามเลย เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปการยกของภูคากัน สเต็ปยก แปด ของภูคาเนี่ยเขาก็ยังใช้คอม้าตัวเดิมนะ ต่อขึ้นมาให้ยาวนะคะ ลูกหมากกันโคลงก็ตัวเดิม หนุนหัวโช้คเนี่ยตัวนี้สูงถึง แปด นิ้วเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวโช้ค Profender โอ อี เอ็ม ตอนนี้ปรับได้ถึง แปด ระดับค่ะ เปลี่ยนปีกนกปรับองศา ปรับมุม camber caster ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว จะทรงออกมาตัวนี้นะคะ ก็ทำให้ดูสูงใหญ่เลยนี่จอยสูงประมาณเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ รถคือสูงมากๆ มุมมองด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราก็จะเห็นว่าล้อเขามีขนาด สิบห้าจุดห้า ใช่ไหมมันก็จะมีความยื่นออกมานะคะ พอสมควรเลย แล้วก็ทำให้ความสูงของตัวรถมุมมองด้านข้างนี่ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะ เซตที่เป็นตัวเหล็กชุดเหล็กค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบันไดข้างนะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถทำสีได้ด้วยนะ เป็นของภูคาเลย หูกระจกที่เป็นของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ลายสติกเกอร์ที่เราออกแบบได้เองทั้งคันแบบไม่ต้องซ้ำใคร ด้านบนจะเป็น rack หลังคา แล้วก็หนีบกับตัวไฟส่องสว่างที่กดได้จากรีโมทด้วยนะ เดี๋ยวกดให้ดู เตรียมหลับตา <laughs> ตัว roll bar ของภูคาก็ทำสีได้ตรงนี้ทั้งหมดเลย เลือกสีตามใจเองได้เลย อยากได้สีแดงสีดำล้วน ฟังก์ชันตัวไฟถอยก็มีมาค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ครบเลย ฝาท้ายด้านหลัง built-in ใหม่ทั้งหมดให้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าตัวถังตรงนี้เขามีความขยายใหญ่ขึ้น เปลี่ยนตัวไฟท้ายด้วยค่ะ ให้เป็นไฟท้ายวีแลนแบบนี้ เป็นไฟสี่เหลี่ยม แล้วก็เราก็ได้ทำสี Ford ด้านหลังให้มีมิติ บวกกับตัวกันชนท้ายของเซตภูคาอีกเช่นเคย ตัวห่วงเนี้ยเราก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ แล้วก็มุดเข้าไปดูที่ด้านล่างกันเลยค่ะ ด้านหลังเป็นชุดก้อนรอง เจ็ด นิ้ว บวกกับตัวฝาแหลกที่ยาวเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตัวโช้ค Profender ค่ะ ที่สามารถปรับได้ แปด ระดับเช่นเดียวกันเลย ทั้งหล่อทั้งบึกบึน แล้วช่วงล่างก็เซตมาแน่นๆ จุกๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆ พี่ๆที่สนใจแต่งสไตล์นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนี่ยติดต่อหาจอยได้ทั้งหมดเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม ค่ะ